V Clinic เป็นคลินิกเวชกรรมเสริมความงามที่มีประสบการณ์ด้านการปรับรูปหน้ามาอย่างยาวนาน เราเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเสมอ และการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ใส่ใจทุกขั้นตอนในการบริการ ด้วยการรักษาที่ลูกค้ามีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยตนเองในราคาที่เป็นธรรม V Clinic ของเราเดินทางมาถึงสาขาที่ หก สาขาแม่ริม ตั้งอยู่ที่ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตรงข้ามปตทขาออกตังขึ้นม่อนแจ่ม เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่ม เชิญเข้ามาได้เลยเจ้า อันดับแรกเราจะเจอกับแผนกต้อนรับ ลูกค้าสามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องของค่าบริการและการบริการต่างๆได้ที่จุดนี้เลยเจ้า ทาง V Clinic มีบริการอย่างครอบคลุม เช่น ศัลยกรรม ปรับรูปหน้า วิตามินผิว กำจัดขน เลเซอร์ ทรีทเมนต์หน้า รักษาสิว ฝ้า หลุมสิว เดี๋ยวน้องจะไปพอห้องต่างๆว่ามีอย่างพ่องเนอะเจ้า ห้องตรวจลูกค้าคนจะได้เข้าพบแพทย์เพื่อประเมินขั้นตอนการรักษา ซึ่งเป็นไปตามการวางแผนของแต่ละบุคคลแตกต่างกัน ส่วนโซนตรงกลางจะเป็นห้องบริการสำหรับลูกค้าห้องวิตามินผิวเราจะมีห้องทรีทเมนต์ตึงหมดสี่ห้องเจ็ดเตียง ห้องผ่าตัดเล็กหนึ่งห้อง และมีห้องบริการห้องน้ำที่โซนต่างหลัง แยกชายหญิง ตัวยาที่ใช้สามารถตรวจสอบเลข Lot การผลิตได้ทุกขวด สวยอย่างมั่นใจ ปลอดภัย บ่แพง ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ นอกจากนี้เรายังได้ขยายสาขาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการที่ให้ความไว้วางใจคลินิกความงามของเราเสมอมา พร้อมทั้งพัฒนาเทคนิคการปรับรูปหน้า การเสริมความงาม และนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการกับเราจะได้รับความมั่นใจและความพึงพอใจอย่างสูงสุด คลินิกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวแม่ริม น้องหวังว่าจะได้ให้บริการพี่น้องชาวแม่ริมทุกคนนะเจ้า